ตรงกองที่
ดวง ดวงเรามาดูกันว่า แม่น้ำเน่าจะอั้นหรือไม่อั้นนะคะงวดนี้ ถ้าหวยแม่น้ำเน่าออกมาเราอั้น
หวยนี่หายากนะคะเพื่อน
ไม่ไม่แน่
อากาศก็ไม่เป็นใจนะคะ
เรามาลุ้นไปด้วยกัน
เอามันจะ
เห็ดบุญเห็ดบุญใหญ่มากบ่แน่เด้สามตัวตรงพี่น้องเอ้ยตอนนี้มีประมาณ มียอดไลค์ตอนนี้ประมาณหกร้อยหกร้อยหกร้อยวิว
ลมก็แรง
ถ้า
ลมก็แรงมาก
ถ้า ถ้าถูกโลลมนี่ตัวตัวเลขบ่เห็นเลยเด้อมึง
ที่ติดยากจ้าจะที่จะทางให้ถูกหมด
มาบังลมตรงนี้ไหมล่ะ
มันจะติดไหมวะไปทางนู้นหรือเปล่าวะไม่ไหววะนี่สิ่งคนนี้มันทำอะไรกันวะ
เออ better
เออตรงนี้โอเค
มา
เอาใหม่นะคะเอาใหม่
แม่น้ำเน่าได้ทำการเปลี่ยน
เปลี่ยนมุมนะคะ
สถานที่และมุม
สถานที่อยู่นะคะดีมากเลยเน่ามาก
แม่น้ำเน่านะคะ เน่าบ่เน่ากับขางทุ่งขยะแล้ว
ต่างทุ่งขยะคีคีนกกับนี่ได้ค่ะของดีตรงไหนก็ได้นะคะ
ลุ้นค่ะลุ้น
เอาไม่จุดยากเพราะปนีสิ
อืม
โอ้ยเดี๋ยวไปเถอะมันจะติดไหมอ่ะแบบนี้โอเคไหม
เดี๋ยว เดี๋ยวตากล้องจะเล่าให้ฟังว่าที่มาที่ไปของธูปแม่น้ำเน่ามาจากไหนนะคะ
มาจากกองกฐินนะคะเพื่อน
เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟัง นี่กองกฐินวันนี้นะคะศรัทธาวัดพระสิงห์แรงมาก มาเบิ่งว่าสามตัวนี้สิเป็นจังไดเอารุ่นค่ะรุ่น
สามตัวตรงนะคะ
อืม อันอันนั้นแม่น้ำเน่าอันนี้อีหยังวะเนี่ย เอาเบิ่งกันเอาเบิ่งเบิ่งเอาทุกคนลุ้นนะคะลุ้นว่าใส่เวลาแนวจากน้อยนะคะ เอามาแล้วมาแล้ว
กี่
มาแล้ว
กี่กี่ผู้ชมคะคนชมกี่คนกี่ร้อยล้านนะคะ
เมื่อกี้หกร้อยเหลืออยู่สามร้อยเอาขึ้นมาอีกแล้วเหลือเป็นเจ็ดร้อยโอเคค่ะ สวัสดีทั้งเจ็ดร้อยนะคะ แม่กุ้ง <laughs> แม่กุ้งเน่า สวัสดีทั้งเจ็ดร้อยคนที่ดูสดอยู่ตอนนี้นะคะ เอาแล้วนะคะ เอาเว้าบุญเว้าบาปเด้อค่ะเด้อ เกิดมาอีดีนี่ข่อยนี่
ดวงดวงดวงไผ่ดวงมันเด้
ดัง Talk of the Town เลยเด้องานนี้เด้อ
อ
เอาอุ้ยยอดขึ้นมาอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ ขึ้นมาแปดร้อยวิวล้านวิวแล้วนะคะ
ป๊าด
อืมเอาค่ะ สวัสดีทั้งแปดร้อยคนด้วยค่ะ สวัสดีเพื่อนเอจาก ลอนดอนนะคะ อันนี้ก็เจ้าแม่ถูกหวยบ่อยเหมือนกันนะนี่นะเพื่อนสาวนี่นะ ใกล้แล้วนะคะใกล้แล้ว
มันจ่ายเลขเข้าบ่ล่ะ มันจ่ายเลขเข้าบ่ล่ะคือจะถูกซื้อ
ให้ ให้ เจ้าที่เจ้าทาง ใต้สะพานนี่แหละ
เอาให้ชัดๆเด้อจ้า
พอนี่คนเพิ่งกระโดดลงมาตายนะ
คนนี้แหละคนนี้แหละเขาจะให้เรา
นี่แหละคนนี้แหละที่จะให้เรา เขาเพิ่งมาขอดูกล้องวงจรปิด ตอนนี้นะคะ ใกล้มาละลุ้นกันเอายอดขึ้นมาแล้วเก้าร้อยคนสวัสดีคนที่เก้าร้อยด้วยค่ะ อ่า อ่า I don't matter what we do yeah <laughs> โอ้อย่ามาชนมือสิ
ไหนอะเอากล้อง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 
ยังยังไม่ขึ้นนะคะยังไม่ขึ้นเอามาแล้วค่ะสามตัวหลังมาแล้ว เอาแม่นๆโดย สถานที่แห่งนี้บ่ธรรมดา
สถานที่แห่งนี้ศักดิ์สิทธิ์ สถานที่แห่งนี้มีมนต์ขลัง
ศักดิ์สิทธิ์นะคะ อืม
เอาขึ้นมาน้ำแท้
ถ้าอยู่เมืองไทยก็จะอัญเชิญหมอปลามาทำพิธีแล้วนะคะ สองพันจังใด
สวัสดีร้อยล้านคนดูนะคะ
อืมโอ้สองพันอีหลีตัวล่ะ
อาติ
เอา คนที่สองพันมาแล้วมาแล้วมาลุ่นโตที่สอง
เออห้านะคะห้า
เอามาแล้วพี่น้องเอ้ยตาดีได้ตาลายเสีย
ห้านะคะหนึ่งตัวแรกคือห้า
เอา
เอากล่องคือมันโฟกัส เอาห้านะคะ ใครไม่มาใครไม่มาดูไลฟ์สดอดนะคะ
ฮัล ฮัลโหลค่ะพี่เจอ
มันไม่โฟกัสอ่ะ
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ มาละ ห้านะคะแต่ไม่รู้จะ
ห้า
หาอีหยัง
ห้านะคะ
อืมมาลุ้นกัน ตอนนี้ข้างกับไตสั่นแล้วค่ะหนาว
แม่แม่น้ำหนึ่งสั่นแล้วนะจ๊ะโอ้แม่น้ำเน่า
คนอยู่หาลอยพ้นมาส่วนตูน นี่แหละ เอวดีจะเอ อือ
เราต้องไปตรงไหนที่มันลมอ่ะมันจะได้จุดไวๆฝั่งนี้ฝั่งนี้
แกก็จุดไฟแช็กอีกสิแกก็เอาไฟจุดอีก ด้วยความที่ใจร้อนนะคะ
นี่นะคะไฟแช็ก มันไม่ทำงาน
นั่นไงนั่นไง
มาแล้ว
ไม่ยังไง
ชัด
โอ้โห
ๆมีนาขายนามีไร่ขายไร่มีบ้านขายบ้านนะจ๊ะวิ่งห้าเลยจ้า
ไม่แน่นะวิ่งห้านะรอบนี้นะแต่หวยงวดนี้ แม่น้ำเน่าบอกว่ามีศูนย์นะ
อันนี้เป็นธูปที่จองต้นกฐินปีแรก
Hi Peter, we all ask about you as well.
นะ คะ
I hope you and Boon Som fly. I do blessing for you too, for everyone be happy. We have very nice time in temple, if not raining today. One corn too windy.
Come on, next one, come in.
อ้าวตัวที่สองเอาตัวอย่างเนอกบานนี้เนาะแม่น้ำเนาลูกหนาว
แม่น้ำเน่าแม่น้ำเน่าทำอะไรไม่ได้แล้วนอกจากรอ
ตอนนี้ที่อังกฤษจากองศา ตอนนี้อยู่ประมาณ
ประมาณสิบองศามั้ง
สิบองศาความเย็น อากาศทั้งฝนทั้งลม แต่แม่น้ำเน่าก็ไม่ลืมที่จะจุดธูปก่อนวันที่หวยออก
อย่าถูกแล้วนะคะ
นะคะ
แม่น้ำเน่าสงวน
ห้ามาจริงๆนะ ดูยอดคนห้าร้อยคน แล้วก็เลขห้าขึ้นมาแกเห็นปะ
ตอนนี้แม่น้ำเน่าสงวนไม่บอกไม่สามารถบอกที่อยู่ได้นะคะเพื่อน
เดี๋ยวตามเก็บ <laughs> เก็บเพราะมันเก็บย้อนถือเลข <laughs> อ๋อ we just do another um lucky number just for fun, don't worry.
อ่า
Thai lottery.
We try to find the lucky number for Thai lottery tomorrow.
You can never know what going on tomorrow, so
เนาะ
just buy for lucky dip,
อ๋อมัน คือมันคือใหม่อยู่แค่นี้
not too bad.
What is that?
อ้าวพรุ่งนี้มาต่อไหมแม่น้ำเน่า อ้าวสวัสดีคนที่ห้าร้อยด้วยค่ะ
ไม่รู้เหรอคะว่ามันหนาวอ๋อกุ้งทำไมไม่ไหม้อ่ะ
เอาเจ้าที่เจ้าทาง
มาเด้อเขาให้ลูกแม่สามตัวตรงๆนะแม่
อันนี้ไม่คอหวยจริงไม่ไม่ทำทำไม่ได้นะคะผู้หนึ่งเป็นผู้บอกเลขผู้หนึ่งเป็นผู้ซื้อ
เอ้า
ทำทำไมไม่ชวนแฟนคลับเข้ามาดู
ลืมโทรศัพท์ไว้ที่
เอา กลับไปใหม่ก่อนนะคะเพราะว่าแม่น้ำเน่าเรือมาตัวที่สองกับตัวที่สามมา
ที่ทำงาน น่ะฉันถึงบอกว่าเขาให้มาสามตัวเนี่ยใช่ไหม
ใช่เหรอไม่ใช่นั่นน่ะหัวซีออกมาแล้วนั่นน่ะเห็นบ่นั่นน่ะ
อ้าวหนึ่งหรือเปล่าเอาดูชัดๆนะคะเพื่อนลุ้นนะคะ หนึ่ง
No, no, we not the burn.
หนึ่งนะคะหนึ่งนะคะหนึ่งมานะคะ
เอาตัวที่สองมาแล้วเอาลุ้นค่ะลุ้น
โอเคเด็กลมมันแรงลมมันแรงนะคะเพื่อน
จุดเอาทั้งหาบ่ได้บ่เบิ่งเออนั่นแหละ
เอาตรงนี้ เดี๋ยวเขาจะว่าเราโกงไง
บ่โกงว่าแต่อย่าให้พังถ้าพังมันสิบ่เห็น
มือกับสิไหม
เอาไม่แน่นี่เลขสวยเลยนะคะห้าหนึ่ง
หนึ่งห้าหนึ่ง
จริงอันนี้คือเลขมักเลยแหละ
อันนี้ก็ต้องต้องใช้ตัวช่วยแล้วตอนนี้ไม่ไหว เพราะว่ามันจะไหม้มือนะคะ
นี่ ความสุขของเราถึงจะลำบากเราก็ทำ
หนาวแค่ไหนเราก็จะทน
งวดต่อไปติดตามได้ที่ช่องป้าแก้วนะคะ
ห้าหนึ่งนะคะ
YouTube ป้าแก้ว you follow by ป้าแก้ว YouTube
คืนนี้นะคะ PK Channel by ป้าแก้ว UK นะคะใครที่ คอหวย
อู้หู ถ้ามาเจ็ดนะแกเอ้ย
ตรงเป๊ะใช่ไหม
พรุ่งนี้ฉันกับแกล้นด้วยกันเลยเนี่ย
หนึ่งอันนี้หนึ่ง
เอาสิมา ห้าหนึ่งเข้ามางวดที่แล้ว
ธูปก็ไม่เปียกนะทำไมจุดยากจัง
เลขที่สองที่เห็นเห็นนะคะมาแล้ว หนึ่งค่ะหนึ่ง หนึ่งอีหยังมาหลุนกันถ้าศูนย์เข้านะอีแม่เอ้ยอี นั่งกุ้งมากหลายมีศูนย์งวดนี่นะ ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งหนึ่งแปดก็ได้เหรอ เอารุ่น
ห้าหนึ่ง
รุ่น
สาม
ใกล้แล้วใกล้แล้วหัวมาแล้วพี่น้องเอ้ยหัวมาแล้ว
พวกข้างในไม่มีใครดูเลยว่ะ เป็นอย่างกุ้งตัวไหนวะ รุ่น
เป่าสิ
คือหาไหม
เฮ้ย
มันห้าเลยอะ
เหมือนเจ็ดหรือสาม
ห้า มันห้าห้าหนึ่งห้า
เป่าสิ
ห้าหนึ่งห้า
เอาจัดเลยค่ะ ห้าหนึ่งห้าจริงๆ
ห้าหนึ่งห้า ห้าหนึ่งห้า มันลุ้นตัวสุดท้ายนี่แหละ มันลมนะคะเพื่อนๆมันก็เลยจุดยากหน่อย
ตอน ตอนนี้ลูกบ่หมดแล้วมานี่
ห้าหนึ่งห้า
เห็นแล้วว่าห้าหนึ่งห้าน่ะ สวัสดีพี่ออนสวัสดีลีสวัสดีเอสวัสดีพี่เจอ เอามาแล้วค่ะห้าหนึ่งห้า
ห้าหนึ่งห้าค่ะ
ห้าหนึ่งห้าเอา เป็นการเข้าใจซึ่งกันและกันจบพอละ ไป
เอาชัดๆเอาชัดๆ
เอาชัดๆเดี๋ยวดูภาพนิ่งตอนกุ้ง ตอนแม่น้ำหนึ่ง
แม่น้ำเน่าค่ะ
confirm เออแม่น้ำเน่าค่ะแม่น้ำเน่า
แม่น้ำเน่าค่ะ
confirm อีกทีนะคะ หาเนี่ยไหมหัวหัวขอทั้งไตเป็นศูนย์ก็ได้ได้พี่น้องเอ่ย
แม่ห้าหนึ่งห้านะคะ
อืม ห้าหนึ่งห้าเลขสวยมากโอเค
เออ
เจ้าแม่ไทยเจ้าแม่เปรี้ยวเจ้าแม่ไหนมาก็เอาเลยค่ะไพศอ่านก็อ่านเต็มเต็มค่ะตอนนี้โอเคสวัสดีพี่น้อยคนที่สี่ร้อยด้วยนะคะเอาจำจำจำหน้าแม่จำหน้าแม่น้ำเน่าด้วยนะคะ
แม่น้ำเน่านะคะติดตาม by PK Channel by ป้าแก้วนะคะ
ค่ะ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณที่มาลุ้นด้วยกันนะคะบ๊ายบาย